แอบพากย์มังงะ เต็มใจนำเสนอ การกลับมาล้างแค้นของเทพสงคราม อ่านได้ก่อนใครที่เพจ เคล็ดวิชาทำลายล้างนะครับ ตอนที่ ห้าสิบสาม ต่อให้ต้องบีบคั้นศักยภาพของตัวเอง ต่อให้เป็นอันตรายต่อเส้นลมปราณ ไม่ว่าจะต้องจ่ายอีกเท่าไหร่ชื่อ ข้าจะฆ่าแกด้วยมือตัวเองให้ได้ยา ฮ่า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 พรสวรรค์ของแกสูงกว่าพ่อตัวเองซะอีก แต่ถึงยังไง พวกแกพ่อลูก ก็จะได้ตายด้วยน้ำมือของข้าเหมือนเหมือนกัน ฮ่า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  นี่ แกหมายความว่ายังไงยา หมายความว่ายังไง ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าจะให้คนทั้งหมดนี้ ตายไปพร้อมกับลูกเทียนของข้า หืม ระเบิดตัวเองงั้นเหรอ อะไรนะ ทุกคนถอยออกไปให้หมด ชิงหยุน กลับออกมา <laughs> สายเกินไปแล้วไอ้แก <laughs> ฮ่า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  วิชาต้องห้าม ชึชึง ดาบเผาวิญญาณ เอ๊ะอะไรนะ ฟู เย่ชิงหยุนแกยังคิดว่าตัวเองจะช่วยทุกคนได้อีกเหรอ ไร้เดียงสาจริงๆ <laughs> มาถึงขั้นนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้แล้ว <laughs> ต่อกันตอนที่ห้าสิบสี่กันนะครับ งั้นเหรอ พลังต่างชั้นกันมากจริงๆวิชาต้องห้ามยังฆ่ามันในการโจมตีครั้งเดียวไม่ได้เอ๊ะ ไม่มีทางอื่นแล้วเหลือแค่ ฟึ่ง นั่นชิงหยุนกำลังจะทำอะไรนะ ในเมื่อเขาไม่สามารถหยุดยั้งการระเบิดตัวเองของ เย่อุเทียนได้ ดังนั้นสิ่งที่ชิงหยุนทำได้ก็มีเพียงอย่างเดียวฟู่ ท่านพี่ นายน้อย <laughs> สายเกินไปแล้ว ท่านพี่ โอเออ ตูม ชึง ท่านพี่คะ เห็นนั่นไหม นนั่นมัน สายเลือดฟินิกซ์ พี่ ตุ้ม ครึ่งชั่วยามต่อมา เจอแล้ว ดูนั่น จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม กด ซับสไครบ์ กระดิ่ง ด้วยนะครับ